สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่ที่เดิมครับอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ เป็นงานเหมาครับ เราชอบตรงที่เขาใส่เยอะๆแหละ ใส่เยอะๆแล้วก็ รีดท้าย รีดตรงกลางครับ ชาวสุรินทร์เขาชอบ ชอบอะไรที่โหดๆครับ ที่อื่นก็มีนะ แต่ว่าเราพูดถึงแค่สุรินทร์เฉยๆ ที่อื่นอาจจะจัดหนักกว่านี้แต่เรายังไม่ได้ไปดูไปถ่ายทำครับ แต่โซนบุรีรัมย์ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าสุรินทร์ครับ สุรินทร์นี่ถ้าเจองานเหมาแล้วรถ ค่อนข้างจะ ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะแน่น ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง รถก็ค่อนข้างจะ แรงครับ แต่ละคันนี่ห้ามต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ แต่ทุกวันนี้ก็ใช้สองหนึ่งศูนย์เกือบ หมดแล้ว ต้องมีระแนงข้างครับ ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มไป อ่ะพอละ กดท้ายก่อน แล้วก็ ตรงกลางครับจงอางพอดี ไป โอ้ยลั่นนะ โอ้รอบเร็วหรือเปล่า เหยียบเต็มที่เลยครับ โอ้ โอ้ โอเคผ่านครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูร็อกกี้ครับ เราเชียร์ร็อกกี้เลย อ่าน่าจะร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ กระบะใหญ่คันนี้ ไม่ต้องมีระแนงข้าง อ่ะ ร็อกกี้นี่ถ้า รอบอ่า ช้าๆหน่อยต้อง แปดสี่หนึ่งครับ หน้าเลดเลยคันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เขาจะ ไปไหวไหม สำหรับร็อกกี้ครับ นานแล้วแหละร็อกกี้เนี่ย ถ้า พูดถึงก็นั่นแหละ คุณปู่ <laughs> ปู่ต้นๆครับ แต่ก็ยังสู้เขาได้นะ เพราะแต่ก่อนเราก็เล่นร็อกกี้นี่แหละ เพลาข้างรู้สึกว่าจะเปราะนิดนึงครับ ชอบขาด ไม่ได้หยุดเลยครับ วิ่งไกลนะไปกลับประมาณ สิบกิโลมั้ง ไปห้ามาห้า ไกลเหมือนกันครับ อีกคันก็ หยุดไปก่อนครับ พ่อแก่เขาไปไหนไม่รู้ โอ้เร็วเหมือนกันด้วยนี่ คือว่าคนขับนี่ไม่ธรรมดาครับ แต่ทางเริ่ม เริ่มน่วมแล้วแหละโอ้กด กดหลังครับ อันนี้กันไม่ให้ดินมันไหล ลงทางแล้ว ไป ล็อกกี้ครับ โอ้ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันแต่ควันออกนิดหน่อย โอ้ มองไม่เห็นรถแล้ว พิดเหลี่ยมพิดเหลี่ยม <laughs> มาดูสายเขียวครับ นี่เดี๋ยวนี้เขาฮิตรุ่นนี้มากนะ เราพยายามให้ดูใกล้ๆสุดละ เขาเรียกว่านั่งแท่นครับ ประหยัดเชื้อเพลิงครับ แมคโครเนี่ยจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะ ตักแบบนี้ครับ ก็คือทำยังไงก็ได้งานเหมาอ่ะ พยายามให้แมคโครนั่งแท่นให้ได้ครับ แล้วคุณก็จะประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นเยอะ แล้วก็คนตักจะสะดวกสบายด้วย มองเห็นชัด เอาใส่แคปก็ได้ <laughs> ใส่บนแคปก็ได้ <laughs> งานเหมาๆเราชอบดูครับ มาดูว่ารถคันไหนที่มันแรงๆ เราจะได้เอาแบบอย่าง แล้วก็จะออกมาแรงเหมือนเขา หรือว่าอยู่ที่คนเหยียบ อันนี้มีระแนงข้างครับ ใส่เยอะนิดนึงอ่ะ น้ำหนักไม่เกินนะ โอ้ โอ้ร้องอ่ะ อ๋อ ผ่านครับ